เพราะทุกอย่างนั้น ต้องทำด้วยจิตที่เป็นสมาธิ คือความตั้งใจ แค่ว่าแยกออกไปอีก มันก็กลายเป็นเรื่องสมถะ คือทำในส่วนจิต และเป็นเรื่อง ของวิปัสสนา ทำในส่วนที่เป็นปัญญา ถ้าไม่เข้าใจถ้อยคำเหล่านี้ให้ดีๆดูจะปนกันอยู่ ที่จริงแล้ว มันก็ไม่ได้มากมาย หลายแสนหลายแสนอะไร หมายถึงว่า เราทำให้เกิดคุณประโยชน์ ด้วยอาศัย การทำจิต ให้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ คือเป็นสมาธิแล้วก็ทำได้ คือถ้าตั้งใจ สมาธินะ ได้ ทำสิ่งที่มนุษย์ ควรจะได้รับทุกอย่าง ทุกประการ ในส่วนนี้ ควรจะเห็นกัน เสียที่หนึ่งก่อนว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรของมนุษย์เรา ในโลกนี้ มันต้องทำด้วยจิต หรือแก้ปัญหาด้วยจิต เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่า ทุกเรื่อง มันขึ้นอยู่กับ สิ่ง สิ่งหนึ่งคือจิต เมื่อวัตถุทั้งหลายแสนจะมากมาย มันก็อยู่ในอำนาจของจิต มีจิต เป็นสิ่งที่กำหนด เรียกว่าทุกสิ่งขึ้นอยู่กับจิต เมื่อจะทำ กับทุกสิ่ง มันก็ทำ กับสิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นแหละ สิ่งเดียวก็พอ ทีนี้ มันก็มีแยกไปว่า ถ้าทำใน ส่วนให้เกิดกำลังขึ้นมาเรียกว่าสมถะ ทำให้เกิดความรู้ขึ้นมาก็เรียกว่าวิปัสสนา เอาเลยโยมก้าวไว้ ทีนี้ เราก็ได้พูดกันมามากแล้ว และนานแล้ว มาถึงยุคสมัย ที่เจริญด้วยวิชาความรู้ ในระบบ ที่เรียกว่า ยุคปรมาณู คือรู้อะไรมากเกี่ยวกับสิ่งที่ประกอบขึ้น เป็นโลก แต่หลวงตาเห็นว่า เราควรจะเพ่ง เอาความหมายของสิ่งที่เรียกว่า ปรมาณูเนี่ย ให้มีความสำคัญ ตรงที่ว่ามันรุนแรง มันรวดเร็ว มันกว้างขวาง ความหมายของคำว่า ปรมาณู ที่เราเข้าใจกันอยู่ พอใจจะใช้ไป คือมันรวดเร็วรุนแรงกว้างขวาง และทันแก่เวลา และแก้ได้ทุกปัญหา เมื่อมาถึงยุคปรมาณูเช่นนี้ เราก็ควรที่จะมีธรรมะ ที่เข้ารู้ กันสมกัน เลยคิดว่าการพูดนี้ จะให้ชื่อว่า สมถะวิปัสสนา แห่งยุคปรมาณู ฟังดูไม่ดี ก็คล้ายกับ เป็นเรื่องอวดดี หรืออวดบ้า ได้ทั้งสองอย่าง แต่ที่จริงนั้น อยากจะให้มันตรงกับยุค ที่สุดเท่าที่จะทำได้ จึงให้ชื่อคำพูด ชุดแรกนี้ว่า สมถะ วิปัสสนาแห่งยุคปรมาณู โดยที่จะตั้งใจ ที่สุด พยายามที่สุด ให้มันเกิดผล ตรงตามนี้ แต่ก็เป็นเรื่องยาวเลย ดังนั้น จึงแบ่ง เป็นตอนตอนไปตามลำดับ ในครั้งแรก คือคืนนี้ จะกล่าวด้วยหัวข้อย่อยของเรื่องว่า ทำไม จึงต้องมีจิตภาวนา เราต้องการจะพูดเรื่องสมถะวิปัสสนาทั้งหมด แต่ในตอนต้นที่สุด ก็จะพูดเหตุผลที่ทำไมจึงต้องพูด เรื่องนี้ หรืออีกครั้งหนึ่ง มันก็เหมือนกับโฆษณาชวนเชื่อ เพราะเมื่อแสดงถึงประโยชน์อันเพียงพอแล้ว มันก็ทำให้คนเขา ตั้งใจหรือสนใจ ที่จะฟัง หรือจะปฏิบัติตาม ทำไมจึงต้องมีจิตภาวนา คือทำจิตให้เจริญ ก็อย่างที่พูดแล้ว มันต้องทำจิตให้เจริญ มันจึงจะทำอะไรต่อไปได้ด้วยจิตที่เจริญแล้ว ทีนี้จิตเจริญยังไง มันเจริญด้วยอาการสองอย่าง คืออย่างสมถะและอย่างวิปัสสนา และโดยเหตุ ที่ต้องทำจิต ให้เป็นสมถะนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านจึงเรียกการประพฤติ การกระทำทั้งหมดที่ว่า สมาธิภาวนา คือการทำความเจริญ ด้วยจิตที่เป็นสมาธิ เราไม่อาจจะสร้างความเจริญใดๆให้แก่ชีวิตได้ โดยไม่อาศัยจิต ที่เป็นสมาธิ ต้องอาศัยสมาธิ เป็นเครื่องสร้างความเจริญ ดังนั้นจึงเรียก รวมไปเสียเลยว่า สมาธิภาวนา การทำความเจริญ ด้วยอำนาจของสมาธิ ทีนี้ก็อยากจะพูดสรุป ตัวความสั้นๆ ด้วยคำสั้นๆ ให้เป็นที่เข้าใจไว้ กันเสียแต่เบื้องต้น คือจะจับฉวยเอาในง่ายที่สุด ข้อนี้ก็คือข้อที่ว่า เรื่องบำเพ็ญทางจิต ขั้นหมด ขั้นสิ้นก็ดี หรือเพื่อพุทธศาสนา ทั้งหมด ทั้งสิ้น อันมหาศาลก็ดี ที่แท้ มันพูดได้ คำเพียงสองคำ ฟังดูให้ดีๆล่ะ พูดได้ด้วยคำเพียงสองคำ ก็คือ ความทุกข์คำหนึ่ง กับชนิด แห่งความทุกข์อีกคำหนึ่ง ความทุกข์คำหนึ่ง ความดับแห่ง ทุกข์คำหนึ่งเป็นสองคำ ไม่มีอะไรนอกจากเรื่องที่สรุปลงไปได้ ในคำสองคำนี้ แต่ทีนี้มันยังฟังยาก จะพูดขยายความออกไปอีกนิดนึงละ มันพูดได้ด้วย ถ้อยคำสองประโยคสั้นๆว่า คนเกิดมาโง่ แล้วก็เป็นทุกข์ แล้วคนเข็ดหลาบหายโง่ แล้วดับทุกข์ สองประโยคเท่านั้นแหละ คนเกิดมาโง่ แต่เป็นทุกข์ ต่อมาเข็ดหลาบหายโง่ แล้วก็หมดทุกข์ เรื่องมันไม่เท่านี้ ฟังดู เหมือนกับหลวงตา เป็นบ้า ว่าพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธศาสนาหรือธรรมะทั้งหมด เรื่องปฏิบัติทั้งหมด ไม่รู้แค่ว่าสองประโยคสั้นๆ คือ คนเกิดมาโง่แล้วก็ทุกข์ ต่อมาเข็ดหลาบหายโง่ แล้วก็ดับทุกข์ มันไม่เท่านี้ 84,000 พระธรรมขันธ์ มันก็ มีสั้นๆเพียงสองประโยคแค่นั้น ขอให้จำไว้เถิด อันนี้แหละ จะช่วยประกันความฟันเฟือต่างๆ ที่ไม่รู้ว่าธรรมะอะไร มากมายเยอะเลย ไม่รู้หน้าไม่รู้หลัง รู้ต้นรู้ปลาย ก็คนมันโง่เองนี่ จะทำอย่างไรได้ เกิดมาแล้วโง่ แต่เป็นทุกข์ นี่ประโยคนึง ต่อมามันเข็ดหลาบ ความทุกข์ แล้วมันหายโง่ แล้วมันก็ดับทุกข์ ถ้าได้ฟังเรื่องอะไรอะไรก็ ให้มันสรุป ลงได้ในสองประโยคนี้ เรื่องทำจิต เจริญสมาธิภาวนา มันก็คือเรื่องทำให้หายโง่แล้วดับทุกข์ ถ้าไม่มีสิ่งนี้ มันก็ไม่โง่และเป็นทุกข์ ขยายความให้อีกหน่อยก็ว่า เกิดมาแล้วมันโง่ แต่ก็ยึดถือเอาอะไรอะไรรอบตัว ว่าเป็นตัวเป็นตน ของตน มันก็มีความทุกข์อย่างที่ไม่รู้ตัว ทุกข์มากๆอย่างที่ไม่รู้ตัว มีแต่หนึ่ง จิตมันโง่ ยึดอะไรเป็นตัวตน แล้วก็ได้เป็นทุกข์ อย่างไม่รู้ตัว นี่ประโยคนึง ทีนี้ต่อมาหายโง่ ไม่ยึดอะไรเป็นตัวตนอีก มันก็ไม่เป็นทุกข์ แล้วก็รู้สึกตัว นี้ประโยคมันก็ค่อยๆยาวออกไปใช่ไหมล่ะ ฟังดูให้ดี เท่านี้แหละ จบเรื่องจบเรื่อง จบเรื่องวิปัสสนา จบเรื่องพุทธศาสนา จบเรื่องที่ต้องเรียนต้องรู้ต้องปฏิบัติ ทีนี้ก็มาพูดขยายความออกไปอีกนิดหนึ่งอีก ประโยคสองประโยคนี่ว่า เราเกิดมาจากท้องแม่ จิตเครียด ไม่โง่ไม่ฉลาด เพราะมันตามธรรมชาติเนื้อหนัง ล้วนๆเกิดมาจาก ท้องแม่จิตมันเกลี้ยง แต่มันยังอยู่ในสภาพที่อาจจะสกปรกได้ สกปรกด้วยความโง่ มันยังอยู่ในสภาพที่สกปรก ด้วยกิเลสได้ มันก็เลยสกปรก และโง่ และเป็นทุกข์ ทีนี้ก็ต่อไป ก็เริ่มรู้จักคิดนึกศึกษาสังเกต ก็พัฒนา จิตกันเสียใหม่ ให้เป็นสภาพ เกลี้ยงแท้จริง ชนิด ที่กับสกปรกไม่ได้ มันก็เลยสกปรกอีกไม่ได้ มันก็ไม่โง่ และไม่เป็นทุกข์ ตรงนี้คนโง่จะพูดว่า ถ้าบริสุทธิ์มาแต่ในท้องแม่ แล้วมันจะมาเศร้าหมองอย่างไรได้ นี่ใช่คำผิด เกิดมาจากท้องแม่ มันไม่ได้บริสุทธิ์ ชนิดที่ บริสุทธิ์เด็ดขาด มันเป็นแต่เพียง ไม่มีสกปรกไม่มีโง่ ยังไม่เกิดเรื่องโง่ มันเกลี้ยงมาอย่างนั้น แต่เกลี้ยงอย่างนั้นเป็นธรรมชาติชนิดที่ จะได้รับเอาความโง่ เอาความปรุงแต่งอะไร ให้มาเป็นความโง่ และเป็น ความทุกข์ได้ มันจึงบริสุทธิ์ เพียงแต่ ยังไม่มีอะไร ไปรบกวน ถ้ามีอะไรไปรบกวน มันก็ไม่บริสุทธิ์ และมันก็โง่และเป็นทุกข์ ทีนี้ เราก็มามองเห็นข้อนี้แล้ว ก็พัฒนาจิตโดยวิธี ที่ให้เกลี้ยงที่เด็ดขาด และบริสุทธิ์เด็ดขาด กลับโลกกลับเศร้าหมองอีกไม่ได้ หลุดพ้นความทุกข์ เป็นการถาวร ความสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวจะต้องพัฒนา จิตนั้นให้มันเกลี้ยง ชนิดกลับไปสู่ความสกปรกอีกไม่ได้ที่ติดมาจากท้องแม่นั้น มัน เป็นเพียงแต่เกลี้ยงชนิด ที่กลับสกปรกได้ที่มาพัฒนาโดยวิธีจิตภาวนานี้ จนในที่สุด มันเกลี้ยงชนิดที่กลับไปสกปรกอีกไม่ได้ มันก็เกลี้ยงตลอดกาล จนเป็นพระอรหันต์ไป ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าจิตตภาวนานั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้จิตที่มันเกลี้ยงชนิด ที่ไม่เด็ดขาด ให้กลายเป็นจิตเกลี้ยงชนิดที่เด็ดขาด ไม่รับเอาสิ่งที่สกปรก อีกต่อไป เรื่องมันจึงลึกซึ้งสุขุมมากทีเดียว เราจะต้อง ไม่ทำเล่นกับเรื่องนี้ คือเรื่องทำจิตให้บริสุทธิ์ ให้เกลี้ยงชนิดที่กับสกปรกเศร้าหมองไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลย ต่อไปจะพูดไป จิตจะเกลี้ยงได้เมื่อหายโม นี่ ทำมาแบบนี้ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ พระพุทธเจ้าปฏิบัติมาแบบนี้ รู้มาแบบนี้ พระพุทธเจ้าสอนพระสาวกแบบนี้พระสาวกปฏิบัติรู้มาแบบนี้แต่ไม่ใช่ของตาเลย